ประเทศอะไรนะ
รัสเซีย
ฮะ
รัสเซีย
ฮะ
รัสเซีย
รัสเซีย รัสเซียทำไมยาวโคตรโลดอย่างนั้นน่ะ ฮะ
ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลกเลยรัสเซีย โอ้โห นะ ปิดเพลงย่าไหมอ่ะ เปิดไว้ เปิดไว้ น้องไนท์ก็เขียนไป เออ เขียนไป เขียนเนี่ย เขียนประเทศอะไรเนี่ย ประเทศในโลกเราอ่ะ ในโลกเราอ่ะ มีทั้งหมดกี่ประเทศ ฮะ
195ประเทศ
100เท่าไหร่นะ
95
195มีประเทศอะไรมั่ง
อัฟกานิสถาน
แล้ว
แอลเบเนีย
อาร์เมเนีย แล้ว
แอลจีเรีย
ออสเตรเลีย
แอลจีเรีย
แอลจีเรีย
อันโดรา
อันดอร์รา อันนี้ทวีปอะไร ไล่ไปทีละทวีป ทวีปเอเชียมี
49
49มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
อัฟกานิสถาน
อัฟกานิสถาน
อาร์เมเนีย
อาร์เมเนีย
อาเซอร์ไบจาน
อาเซอร์ไบจาน
บาห์เรน บังกลาเทศ
บังคลาเทศ บาเลน และอะไร
ปูตา
ปูตาน
น
และอะไรอีก
บรูไน
บรูไน แล้วอะไรอีก
กัมพูชา
กัมพูชา โอ้ยกี่ประเทศแล้วเนี่ย
สี่ประเทศ
ฮะ
สี่ประเทศ
แล้วอะไรอีก ไหนประเทศ ไม่เห็นมีเอเชียเลย มีประเทศไทยอ่ะ ไม่เห็นมีเลย ฮะ
ซาอุ
อันนี้อะไร
เลีย
หืม
ซาอุดิอาระเบีย
ซาอุดิ อยู่เอเชียเหรอ ซาอุดิอยู่เอเชียเหรอ ฮะ อยู่ที่ไหน
ซาอุดิอาระเบีย
ซาอุอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน อยู่ทวีปอะไร
เอเชียเยอะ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 
เอเชียตะวันออก
เฉียงใต้
เฉียงใต้ ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
7 6 จังหวัด
มีจังหวัดอะไรบ้าง
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช แล้ว
สกลนคร
สกลนครแล้ว
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษแล้ว
เลย
เลย แล้ว
น่าน
น่านแล้ว
เชียงใหม่
เชียงใหม่แล้ว
ตาก
ตากแล้ว แล้วที่ไหนอีก
ภูมิ
หืม
ภูมิ ภูมิ
ภู
มิ
มิ ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ แล้วจังหวัดเรานี่จังหวัดอะไร
ปทุมธานี
ปทุมธานี แล้วกรุงเทพ
มหานคร
แล้วใกล้กรุงเทพมีอะไร
ปทุมธานี
ปทุมธานีแล้วอะไร ขึ้นไปข้างบนอะไร
ฉันก็ทำไม่รู้อะไร
อายุ อายุ อายุ
ร้อยเอ็ด
อายุทองอายุร้อยเอ็ด อยุธยา อ่านว่าไงเนี่ย ฮะ
ยูยม
อ่านว่าไง เนี่ย อ่านได้ไหม อ่านได้ไหม
ไม่ อ่านไม่ ได้
Point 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 of view you อืม อันนี้อ่านว่าไง
เพราะ running through.
ลันนี่ชื่อ